อ่ะมาต่อที่ข้อเจ็ดกันเลยนะคะ ข้อเจ็ดบอกเราว่า จงหาจำนวนคี่บวกสองจำนวนที่ติดกัน โดยผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ อ่ะเราก็ให้ วิธีทำก่อน ให้ x แทน จำนวน คี่บวก ตัวที่ มีค่าน้อย อ่ะทีนี้เราดูธรรมชาติของเลขคี่ที่อยู่ติดกัน อย่างเช่นเลขคี่ตัวแรกที่เกิดสมมติพื้นนี้พิจารณาสามเลขคี่ตัวต่อไปคือห้าสมมติห้าก็ต้องกระโดดต่อเป็นเจ็ดจะได้ว่าถ้าเกิดเลขคี่ตัวแรกกับตัวถัดไปเนี่ยมันจะห่างกันสองหน่วย เพราะฉะนั้นเราเลยว่าถ้าเกิดเราให้ x เป็นเลขคี่ตัวแรกหรือว่าตัวที่มีค่าน้อยนะคะ ตัวถัดไปก็คือต้องเป็น x แล้วก็บวกสองก็จะ แทน จำนวนคี่ บวก ตัวถัดไป อ่ะทีนี้ก็ได้ครบแล้ว เพราะฉะนั้นเราได้ ตัวแปรที่แทนจำนวนคี่บวกสองตัวที่ติดกันแล้วค่ะ ทีนี้ เราก็มาเขียนสมการจะได้ สมการคือ อ่ะเขาบอกว่าผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแต่ละจำนวนก็คือจำนวนแรกคือ x มายกกำลังสองบวกจำนวนที่สองคือ x บวกสองยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบโอเค จากนั้นแก้สมการค่ะอันนี้เป็น x กำลังสองส่วนก้อนที่สองค่ะ ก็จะได้เป็น x บวกสองทั้งหมดกำลังสองคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังก็คือสองคูณ สองเอ็กซ์ ก็เป็น สี่เอ็กซ์ บวกสี่เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองค่ะ จากนั้น x กำลังสองบวก x กำลังสองได้ สองเอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่เอ็กซ์ บวกสี่แล้วก็ย้ายลบ หนึ่งร้อยสามสิบมาลบเท่ากับศูนย์โอเค ก็จะเป็น สองเอ็กซ์ กำลังสอง บวก สี่เอ็กซ์ แล้วก็สี่ลบหนึ่งร้อยสามสิบได้ลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเอาสองหารตลอดค่ะ ก็ เอาสองหารตลอดนะคะ นำสองหารตลอดเพื่อให้ง่ายขึ้น ตลอดสมการ สอง มันก็ได้เป็นสอง คูณ สองเอ็กซ์ กำลังสองหารสองบวก สี่เอ็กซ์ หารสองลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกหารสองเท่ากับศูนย์หารด้วยสองอ่ะทีนี้จัดการให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ตัดตัดเหลือ x กำลังสองอันนี้ตัด เหลือ สองเอ็กซ์ ลบ อันนี้เป็นหกสิบสาม เท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้แยก factor ค่ะ เป็น x กับ x อ่ะทีนี้เราก็ต้องหาว่าตัวอะไรเอ่ยคูณกันได้ลบหกสิบสามแต่บวกกันได้สอง อ่ะก็เก้า เจ็ด หกสิบสามก็แยกเป็นเก้ากับเจ็ดแต่เนื่องจากเอ่อมันคูณกันได้ลบก็ต้องเป็นบวกตัวลบตัวแต่บวกกันได้เป็นค่าบวกเพราะฉะนั้นตัวมากก็ต้องเป็นบวกตัวน้อยเป็นค่าลบเท่ากับศูนย์ โอเคเพราะฉะนั้นคำตอบของ x ก็คือ อันแรกค่ะ มาจาก x บวกเก้าเท่ากับศูนย์แสดงว่า x ก็ถ้าคิดในใจเนาะ x บวกเก้าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x ก็ต้องย้ายบวกเก้าไปอีกฝั่งก็เป็นลบเก้าก็ได้เป็น x ลบเก้ากับอีกอันหนึ่งค่ะมาจาก x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับย้ายลบเจ็ดไปอีกข้างก็เป็นบวกเจ็ดก็เป็น x เท่ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้สองคำตอบละก็คือลบ เก้ากับเจ็ดแต่เนื่องจาก x ของเราค่ะเราพูดถึงจำนวนคี่บวกเพราะฉะนั้นลบเก้าใช้ไม่ได้ โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า ดังนั้น จำนวนคี่บวก สองจำนวน ดังกล่าวคือ อ่ะตัวแรกก็คือเลขเจ็ด ตัวที่สองก็กระโดดไปอีก เอ่ออีกสองนะคะก็เจ็ดบวกสองได้เก้าเพราะว่าเราได้เจ็ดคือ x แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ x บวกสองก็คือได้เก้าอันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ข้อสิบค่ะเขาบอกว่า ถ้ากำลังสองของผลบวก ของจำนวนหนึ่งกับห้ามากกว่าผลบวกของกำอ่าของสองเท่าของกำลังสองของจำนวนนั้นกับห้าอยู่สามสิบหกจำนวนนั้นคืออะไรนะคะก็วิธีทำเลย ให้ x แทน จำนวนนั้น อ่ะทีนี้เขียนสมการกำลังสองของผลบวกของจำนวนหนึ่งกับห้า กำลังสองก็เป็น x บวกกับห้าแล้วก็ กำลังสองเพราะกำลังสองของผลบวกของจำนวนของ x กับห้าก็ได้เป็น x บวกห้ายกกำลังสองมากกว่าผลบวกของสองเท่ามากกว่าผลบวกของสองเท่าของ ผลบวกของสองเท่าของกำลังสองของจำนวนนั้นสองเท่าของ ก็คือคูณ เอ่อกำลังสอง ของจำนวนนั้น มากกว่ากำลังสองของสองเท่าของจำนวนนั้นก็คือ อ่า กับห้ามากกว่าผลบวกของสองเท่าของกำลังสองของจำนวนนั้นก็คือเอากำเอากับตัวนั้นก็คือ x ไปกำลังสองแล้วคูณสองแล้วก็บวกกับห้าอ่าซึ่งไอ้ก้อนเนี้ย เอ่อ ไอ้ก้อนแรกอะก็คือก้อนเนี้ยค่ะ มันมากกว่าก้อนที่เราเมื่อกี้พูดถึงอยู่ สามสิบหก การเปรียบเทียบมากกว่าคือการลบด้วย สอง x กำลังสอง แล้วก็ บวกห้า อยู่ สามสิบหก ก็คือเท่ากับ สามสิบหก อันนี้ก็คือจะได้สมการคือ โอเค อ่ะ เราก็เช็คอีกรอบ กำลังสองของผลบวก กำลังสอง อ่ะ ก็คือทั้งหมดกำลังสองนะ ของผลบวกจำนวนหนึ่งกับห้า ก็คือ x บวกห้า ยกกำลังสอง มากกว่าก็คือเปรียบเทียบผ่านการลบนะคะ ของผลบวก อ่ะ ก็คือผลบวกของสองเท่าของ กำลังสองของจำนวนนั้นก็คือ สอง x กำลังสอง บวกอยู่กับห้า เท่ากับ สามสิบหก อ่ะ เพราะฉะนั้นสมการโอเคแล้วนะคะ ทีนี้เหลือแก้สมการค่ะ อันแรกค่ะ ก็ อ่า กระจายก้อนนี้ สูตรอันนี้ก็คืออะไรเอ่ย หน้าบวกหลัง กำลังสองนะคะ สูตรว่าหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง โดยที่อันนี้เรามอง x เป็นหน้า มองห้าเป็นหลังนะคะ เราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกสองคูณ x คูณห้า แล้วก็บวกห้ากำลังสอง ส่วนลบอันนี้ก็กระจายเข้าไปเลยค่ะ ก็ได้เป็นลบ สอง x กำลังสองลบห้าเท่ากับ สามสิบหก ค่ะ เสร็จแล้ว จัดการต่อเลยก็คือ ได้เป็น x กำลังสองบวกสองคูณ x คูณห้าก็ได้เป็น สิบ x ห้ากำลังสองคือ ยี่สิบห้า ลบ สอง x กำลังสองลบห้าย้าย สามสิบหก ไปลบ อีกฝั่งก็เป็นลบ สามสิบหก นี้จัดการเลยก็ได้เป็น เอ่อ x กำลังสอง ลบ สอง x กำลังสองก็ได้เป็นลบ x กำลังสอง อ่ะทีนี้ สิบ x ก็เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นบวก สิบ x แล้วก็ อันต่อไปค่ะ ยี่สิบห้า ลบห้าก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ลบกับ สามสิบหก ก็เป็นลบ สิบหก เท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้ คูณเอ่อลบหนึ่งตลอดสมการเพื่อให้ เลขข้างหน้า x กำลังสองเป็นบวกนะ ก็ เอาลบหนึ่งคูณ ตลอดนะคะ เอ่อสมการ อ่ะก็เป็นลบหนึ่ง คูณกับลบ x กำลังสองบวก สิบ x แล้วก็ลบสิบหก เท่ากับลบหนึ่งคูณกับศูนย์ อ่ะกระจายค่ะลบหนึ่งไปเจอกับลบ x กำลังสองลบจะลบเป็นบวกค่ะก็ได้ x กำลังสอง ลบหนึ่งไปเจอกับ สิบ x ก็เป็นลบ สิบ x อ่ะ ทีนี้ลบหนึ่งไปเจอกับลบสิบหกลบจะลบเป็นบวกก็เป็นบวกสิบหกค่ะลบหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะทีนี้เราก็ทำการแยก factor อะไรเอ่ย คูณกันได้สิบหก แต่บวกกันได้ลบสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นต้องเป็นเลขลบทั้งคู่ เลขลบเราก็เอามาบวกกันเราได้สิบก็คือแปดกับสอง แปดคูณสองได้สิบหก แล้วบวกกันก็เป็นสิบได้ ก็เป็นแปดกับสอง แล้วข้างหน้าเป็นลบทั้งคู่ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ได้ x เป็นสองตัวคือ อันแรก x ลบแปดเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x ก็จะเป็นแปด กับอันที่สองค่ะ มาจากก้อนนี้ x ลบสองเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x เท่ากับสองนั่นเองค่ะ อ่า เพราะฉะนั้น เอ่อ จำนวนนั้นก็จะมีทั้งหมดสองรูปแบบด้วยกัน ก็คือแปดกับ เอ่อ แปดกับสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ทั้ง ทั้งสองแบบด้วยกัน นั่นคือจำนวนนั้นเท่ากับแปดกับสองนั่นเองค่ะ โอเค